มาครับเพื่อนๆมาชมเกมรวมกระดานมันๆใน อี พี ที่สามสิบสี่แล้วนะครับในแมตช์แรกสองกระดานนี้นะครับเป็นแมตช์แห่งการปราบโจรนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นเดินโจรทั้งสองกระดานนะครับในกระดานแรกเข้าตำแหน่งกองโจรไปเรียบร้อยครับผมขยับยกยี่สิบสี่ สิบเก้าขึ้นไปครับผมกับขยับยี่สิบสอง สิบแปดขึ้นไปครับเราก็รับด้วยมาตรฐานนะครับรับกองโจรเดินหลังนะครับในกระดานแรก มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนนะครับเขาห้ามาเก้าเราก็ยกขึ้นไปครับสามเอ็ด ยี่สิบหกเขาลงมุมเราก็สามสิบ ยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับยังไม่ต่อนะครับมาดูกันครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับในจังหวะต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนนะครับในแต้มนี้เขาขยับเป็นสามเหลี่ยมสั้นผมก็ต่อทันทีนะครับลายหมากยึดจุดยุทธศาสตร์ว่าอย่างนั้นนะครับเขาขยับลงแล้วก็เตรียมตัวต่อนะครับถ้าขยับหนึ่งมาห้าต่อทันทีนะครับการต่อขึ้นมาจังหวะนี้ครับทำให้เขาเดินได้ตัวเดียวครับคือสิบเอ็ดมาสิบห้านะครับเราก็ขยับลงมุมครับจังหวะนี้เขาขยับสิบห้ามาสิบเก้านะครับเราก็สาม สอง ยี่สิบแปดจะทำให้เขาแพ้ไปนะครับในปลายกระดานท่านนี้น่าจะรู้แต้มนี้ดีนะครับคิดอยู่นานพอดูนะครับถ้าไม่รู้น่าจะลงสิบห้า สิบเก้าแล้วครับเพราะเป็นตัวเดียวที่เดินได้นะครับสุดท้ายครับขยับเส้นให้เรากินนะครับเพื่อเปิดทางจะไปเข้าฮอตว่าอย่างนั้นครับเราก็แทรกขึ้นเข้าฮอตแล้วก็ต่อกินเข้าฮอตทันทีนะครับในจังหวะนี้ เขาขยับลงเราก็ต่อเบี้ยทิ้งทันทีนะครับในจังหวะนี้ครับถ้าไม่เข้าฮอตเราก็จะบังคับให้เข้านะครับฮอตเขาขยับเข้าเราก็เส้นหนึ่งทีค่อยกดสองโซเดียมคอมครับเหลือตัวเดียวไม่ใช่ปัญหานะครับในกระดานแรกเป็นของเราไปครับไปต่อกันในกระดานที่สองเลยนะครับเพื่อนๆกระดานที่สองนี้เป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งนั้นนะครับเราเดินหลังและเขาก็มุ่งมาที่ตำแหน่งกองโจรเรียบร้อยนะครับ เป็นกองโจรเดินก่อนนะครับฝั่งนั้นเราขึ้นมาตรฐานไว้รับแล้วกันนะครับขยับลำเลียงพลเราขึ้นไปครับเราก็ตั้งมาตรฐานให้เขาแก้มือนะครับดูท่าแล้วจะคาใจ ขยับลงสาม สอง ยี่สิบแปดผมก็ต่อขึ้นไปเลยครับทันทีนะครับต่อเสียบขึ้นไปเขาขยับตัวล่างขึ้นมาครับผมเลยยกเจ็ดไปสิบนะครับ ขยับลงอย่างนี้ก็ลงมุมซะก่อนแล้วกันนะครับในจังหวะนี้จำเป็นนะครับไอ้ตัวนี้ขยับอย่างนี้ครับเราต้องยกสามมาแปดนะครับหมากเราดูได้เปรียบทันทีเลยนะครับมาดูกันครับว่าเขาจะเดินตัวไหนในจังหวะต่อไปนะครับเป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนนะครับคิดอยู่นานพอดูนะครับก่อนจะขยับยี่สิบสาม สิบเก้าแทรกเข้ามาเราก็ขยับขึ้นมุมกันไว้นะครับมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสามแล้วก็ยกหนึ่งไปห้านะครับเตรียมตัวขึ้นไปกันไว้อีกนะครับเออเดินตัวไหนครับทีนี้ลำบากแล้วนะครับจังหวะต่อหนึ่งหนึ่งไม่มีแล้วนะครับ ฝั่งนั้นมีจะเสียเปรียบนะครับเวลาก็บีบครับตัดสินใจโยนจังหวะนี้ครับให้เรากินสองเขากินตัวหนึ่งนะครับ เราก็เข้ากินอีกนะครับกดเลยนะครับเอาให้จมเขี้ยวนะครับ เขาขยับหนีครับอ่าหนีมาทางนี้เราก็เอาฮอตไล่กดอีกแล้วกันนะครับไล่ไปเขาขยับหลบเข้าไปครับ ไม่ให้กินแล้วก็เอาฮอตไล่กดนะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนอีกทีนี้นะครับเหลือตัวเดียวนะครับที่เดินได้นะครับขยับลงมาแล้วก็ไปเข้าฮอตอีกแล้วกันนะครับมาดูครับว่าจะเอาตัวไหนให้เรากินแค่นั้นนะครับเส้นตัวนี้อีกหนึ่งนะครับหมากเหลือสี่ต่อหกนะครับมาดูครับว่าเขาจะแก้ยังไงหมากเราก็ยังลอยอยู่นะครับยังพอมีหวังอยู่นะ เขาขยับลงนะครับใจสู้ดีจริงๆครับผมเข้าฮอตกินเลยนะครับจังหวะนี้เส้นอีกหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับเข้าฮอตกินจังหวะนี้จะขยับปิดดีไหมครับ ให้แก่ความใจสู้นะครับเอาไปเลยครับสองตัวเรากินตัวเดียว <laughs> พอครับตัวเดียวพอขยับกินอย่างนี้นะครับไปจับตายี่สิบซะดีไหมนะครับไม่เอาดีกว่านะครับให้แก่ความพยายามให้เลือกเลยแล้วกันนะครับว่าจะกินตัวไหนนะครับ เอาเบี้ยกินมาอย่างนี้ครับเราก็ขยับไปตายี่สิบนะครับจะเดินตาไหนก็มองเท่งครับฮอตนะครับกินที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายครับหมากสองหนึ่งเราต่อฮอตออกก็จบครับไปต่อกันในกระดานที่สามเลยนะครับเพื่อนๆในกระดานที่สามนี่ก็เป็นกระดานเดินก่อนนะครับของฝั่งเรานะครับฝั่งนั้นเดินหลังเพราะเดินพร้อมกันไม่ได้นะครับผมขยับขึ้นคำสูงเขาแทรกอย่างนี้เลยขยับเป็นสามตัวเลียงนะครับสามเลียงเจอสามเลียงว่าอย่างนั้นนะครับผมขยับหนีบสองข้างเลยนะครับฝั่งนั้นน่าจะชำนาญสามตัวเลียงเป็นอย่างดีนะครับเช่นจังหวะนี้ครับเส้นแล้วค่อยเข้ากินนะครับเราก็ขยับยี่สิบหก ยี่สิบสามครับพร้อมกับยกขึ้นมุมแต้มต่อไปเป็นแต้มสำคัญของกระดานนี้ครับมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนถ้าสองมาหกเราก็จะเส้นนะครับยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดขึ้นไปนะครับเขาขยับสามมาเจ็ดอย่างนี้เราก็ยกสาม สอง ยี่สิบแปดนะครับมาดูกันครับว่าตัวไหนเป็นแต้มต่อไปนะครับเขาขยับลงมาอย่างนี้นะครับจะมาแทรกเขากินฟรีเรานะครับผมขยับเปิดนะครับแลกคนละตัวและก็ดองไปอีกหนึ่งนะครับถ้าขยับปิดเราก็แทรกกินฟรีนะครับยี่สิบสอง สิบแปดหรือขยับมาให้เราเลือกกินนะครับผมก็กินขึ้นมุมไปนะครับกินตัวนี้ก่อนนะครับตัวฟรีนี่แหละ จังหวะต่อมาเขาก็ขยับสิบ สิบสี่นะครับเพื่อสร้างจังหวะต่อขึ้นมาครับแล้วก็จะได้ไปเข้าฮอตว่าอย่างนั้นนะครับเราก็เข้าฮอตทันทีนะครับพร้อมกับทำลายความหวังในการเข้าฮอตของเขานะครับเส้นจังหวะนี้หนึ่งทีนะครับแล้วก็กดสองสลิบคอมเรียบร้อยนะครับ มาเหลือสาม สองครับเรามีฮอตนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับในกระดานนี้ เกมจบตรงนี้นะครับในกระดานที่สามเขาตัดสินใจยอมแพ้ไปครับไปต่อกันในกระดานที่สี่เลยครับเพื่อนๆในกระดานนี้เป็นเกมเดินหลังของฝั่งเรานะครับมากันไวๆเลยฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับจ้องจะเข้าเป็นกองโจรนะครับแล้วก็เข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นมาตรฐานนี่นะครับผมยกขึ้นไปเลยนะครับเป็นกองโจรทรงสามเหลี่ยมนะครับขยับอย่างนี้แล้วก็มาต่อตัดข้างขึ้นมาครับแต่กินไม่ได้นะครับดูเสียเปรียบทันทีเลยขยับสิบสี่ สิบเจ็ดนะครับพร้อมกับหันหน้าเข้าลงมุม <laughs> ไปจำศีลนะครับหนึ่งตัวมาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนขยับอย่างนี้มานะครับผมเลยแทรกขึ้นไปเลยนะครับถ้าขยับยี่สิบสอง สิบเจ็ดก็จะต่อไว้ทันทีนะครับ ต่อสิบ สิบสี่ขึ้นไปนี่แหละครับเขาขยับยี่สิบสาม สิบแปดนะครับเราจำเป็นต้องปิดนะครับไม่ให้กินง่ายๆนะครับเรื่องอะไรนะครับเขาขยับอย่างนี้นะครับเราจำเป็นต้องยกสามไปแปดนะครับบังคับแลกสอง สองนะครับมาดูกันครับเขาจะเป็นต้องแลกนะครับแลกสอง สองจังหวะนี้เขากินลงมุมนะครับตาสี่ทำให้เราได้จังหวะเข้ากินทันทีนะครับเขาปล่อยกินเลยนะครับแล้วก็เข้ามาแทรกกินจังหวะนี้นะครับถ้าเราขยับสิบ สิบห้าคนละตัวเบอร์หกของเราก็จะฟรีนะครับจะโดนฮอตเข้ามาจับกินฟรี จำเป็นครับต้องเดินหนึ่งมาห้านะครับแล้วค่อยกินตัวนี้ถึงแม้ฮอตแต่จับอย่างนี้เราก็ปิดซะก่อนนะครับเขาเดินฮอตกลับนะครับทีนี้เหลือตัวเดินตัวเดียวนะครับคือห้ามาเก้าเขาขยับกินเราก็ขยับปิดนะครับถ้าอย่างนี้ก็จะเสมอกันไวไปนะครับผมตัดสินใจปล่อยกินเลยนะครับ มาถ้าจะเสมอกันก็ขอให้ลากยาวแล้วกันนะครับ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ เขาจะต่อฮอตต้องหลบนะครับ จังหวะนี้เขาฮอตมาจับตรงเส้นกลางเราขยับขึ้นนะครับ จังหวะนี้ถ้าเขาลงเบี้ยนะครับ สิบสามมาเก้านะครับ ผมจะขยับฮอตกดตาสามสองนะครับ เขาจะลำบาก ถ้าขยับฮอตหนีจากเส้นกลางกระดานนะครับ เราก็พร้อมขยับเบี้ยขึ้นฮอตนะครับ ทำให้เขาเดินเบี้ยตัวนี้ลงมานะครับ ผมเลยขยับฮอตมาตายี่สิบสี่ครับ ดูเชิงว่าจะไปตายี่สิบหรือสามสิบเอ็ด ดูเขาเดินซะก่อนนะครับว่าจะไปตัวไหนครับ ถ้าขยับฮอตมาทางยี่สิบเก้าหรือมาตาสี่นะครับ ผมก็จะจับตาสามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเขาขยับเบี้ยอย่างนี้นะครับ กดพร้อมต่อกินเลยนะครับ จังหวะนี้หนีไม่ออกนะครับ เกมจบตรงนี้เลยครับ ไปต่อกันที่กระดานสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆ ในกระดานนี้ว่าจะขึ้นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเรานะครับ เป็นเกมระหว่างสามเหลี่ยมเจอสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับ พอตั้งรูปได้เสร็จปั๊บฝั่งนั้นต่อตัดข้างลงมุมด้านซ้ายนะครับ เราก็ยกขึ้นด้านซ้ายเช่นกันนะครับ กางแขนออกสี่ขุนพล ต่อไปนี้เป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้นะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน ถ้าเป็นเพื่อนๆเดินจะเดินตัวไหนนะครับ ในจังหวะนี้หลังจากที่เราแทรกขึ้นไป เขาใช้เวลาคิดอยู่นานนะครับ ในแต้มนี้สำคัญเลยนะครับ สุดท้ายแล้วตัดสินใจเดินแปดลงสิบสอง แล้วก็จัดการเส้นหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็ทิ้งล่ม จังหวะนี้นะครับ พร้อมกับขยับสาม สอง ยี่สิบแปด กดสามโซนเบอร์คอมไปเลยนะครับ ฝั่งนั้นก็อึ้งไปพักหนึ่งครับ ก่อนจะขยับ สิบสอง ลงมา สิบหก นะครับ ผมต้องขยับฮอตมากดไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะขยับเบี้ยเราขึ้นไปนะครับ แต่เขาไม่ฟังและเอาไม่อยู่นะครับ ยอมสละนะครับให้เรากินแล้วก็มุ่งจะมาสู่ฮอตเราต้องรีบฮอตมากดไว้นะครับหมากสามสามนะครับ เราต้องชนะนะครับ มาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะครับ เราต้องเรียงเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อจะไปกักไว้นะครับสองตัว ผมขยับยี่สิบหก ยี่สิบสามขึ้นไปกักไว้นะครับ ถ้าลงสี่สิบห้านี่หมดเลยนะครับ ก็เลยเดินเบี้ยขึ้นมาเราไล่กินนะครับ เขาลงอย่างนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตเข้าฮอตอีกหนึ่งตัวน่าจะมีฟรีสักตัวนะครับ นี่จังหวะนี้เข้าฮอตตาซองไปเลย เพื่อจะไล่กินฟรีครับ แต่เขาขยับลงอย่างนี้เราก็ยื่นเพื่อกดสองโซลิมเบอร์คอม แต่เขาตัดสินใจยอมแพ้ไปครับ เจอกันในพี่หน้าครับผม สวัสดีครับ